ช่วง Go for it ภารกิจรักโรงเรียนสนับสนุนโดย iMobile ที วี ห้าสามสาม สอง ซิม ดูทีวีคมชัดไม่มีซ่า ฟังเพลงปรับเอฟเฟกต์ได้เต็มอารมณ์
หลังจากที่พี่ตุ้ยออกไปหาวัสดุอุปกรณ์แล้วน้องๆที่เหลือแล้วครับก็นั่งอู้นั่งเมาฆ่าเวลากันไปเฮ้ยไม่ใช่แล้วน้องเขาวางแผนงานกันต่างหากก็ดูของเล่นสิครับโอ้โหไม่ไหวจะเคลียร์ทีเดียวทรุดโทรมสุดๆแต่ว่าน้องๆกลุ่มนี้นะครับใจร้อนจริงๆพี่ยังซ่อมไม่เสร็จก็มาเล่นกันซะแล้วจ้าขัดขัดถูถูพวกเราช่วยกันจะได้ซื้อสนามเด็กเล่นใหม่ให้น้องเฮ้ยนี่แกออกแนวไสยศาสตร์เลยเหรอตนเป็นที่พึ่งแห่งตนสิครับหลังจากกูสนิมหาเลขกันไปก็ได้เวลาลงสีกันแล้วครับพี่ตุ้ยของเราขยันจริงลงรถเสร็จก็คว้าแปรงทันทีเอ๊ะขยันหรือกลัวเสร็จไม่ทันกันครับ
กลับเข้าสู่ช่วงสำคัญของเราในวันนี้ก็คือภารกิจรักโรงเรียนนั่นเองนะฮะวันนี้ตุ้ยกับรุ่นน้องโรงเรียนเก่านะครับรวมทั้งบรรดาพี่ๆน้องๆแฟนคลับของตุ้ยนะครับที่ตามให้กำลังใจเนี่ย
ครับ ครับ
ช่วยกันใหญ่เลยฮะทำภารกิจที่เรามอบหมายอย่างขมักเขม้นทีเดียวนะครับ
ใช่ครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นใครกลุ่มไหนนะฮะ ก็ทำเพื่อจุดประสงค์เดียวกันครับคือเพื่อน้องๆโรงเรียนบ้านหนองราชวัตรจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ ถูกต้องครับเด็กจะฉลาดหรือว่าพัฒนาการที่ดีได้เนี่ยไม่ใช่ว่าเจริญเฉพาะสมองนะเดี๋ยวหัวจะโตเกินไปใช่ถูกต้องมันต้องพัฒนาในเรื่องของการเล่นด้วยนั่นก็คือร่างกายที่แข็งแรงนั่นเองครับวันนี้เราก็เลยให้ตุ้ยนะมาช่วยกันปรับปรุงซ่อมแซมสนามเด็กเล่นของน้องๆให้เหมือนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ เดี๋ยวจะหัวจะโตเกินไป นะฮะ ครับ ครับ ครับ
แต่กติกาก็คือต้องเสร็จก่อนหกโมงเย็นนะฮะแต่ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
นั่นนะสิ ตอนนี้สี่โมงครึ่งแล้วครับ
ดูแล้วเนี่ยจะรอดไหมบอล
ก็คิดว่าน่าจะรอดครับเพราะช่วยกันดีเหลือเกิน
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านสำหรับภารกิจนี้
ครับ
โอ้
ครับ
โหโหยงานนี้มีซุปเปอร์สตาร์หญิงมาด้วยจริงดิไหนอะนี่ไงทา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 เฮ้ยทาทากันใหญ่เลยนั่นก็ทานี่ก็ทานู่นก็ทาบ้านี่ก็ทาสีกันแม่เล่นมุกไม่ปรึกษาใครเลยเหรอแกอายใครมั้งไหมเนี่ย
ดูจากสีก็รู้ได้ว่านี้ใครเป็นคนทำนะครับบูดาเปสต์ครับ ในปาร์ตี้ร้อนดังกับไฟเออ
เห็นพี่ๆเขาทุ่มเทแรงกายกันอย่างเต็มที่น้องๆเขาก็เลยส่งแรงใจมาให้ด้วยน้ำแก้วเล็กๆที่เต็มเปี่ยมไปด้วยน้ำใจและมากมายเพียงพอที่จะทำให้พวกพี่ๆเขาหายเหนื่อยกันเลยทีเดียว
เอาเป็นไงฮะ
ครับ
ถึงไหนแล้วเนี่ย
อันนี้ก็เป็นอันอันอันสุดท้ายครับที่ที่ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่แต่อันอื่นเรียบร้อยแล้วครับพี่วุฒิได้ครับทันแน่ๆครับ
อืม หกโมงนะจำได้ใช่ป่ะ
ก็นี่เดี๋ยวทาอันนี้ปุ๊บเดี๋ยวไปนอนก่อนสักงีบหนึ่ง
ห้ามเกิน รอสีแห้งนะ
ใช่ครับ
แล้วมาลงอีกชั้นหนึ่งอ่ะถามเรื่องของการทำงานบ้างดีกว่าจริงๆตุ้ยเนี่ยทำงานมาตั้งแต่ตอนสมัยเรียนเลยใช่ไหม
อะไรอย่างนี้ ครับพี่ ถูกต้องครับพี่วุฒิครับ
หนักนะตอนนั้นเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
ใช่ครับแต่ก็คง เหนื่อย เอ่อน้อยกว่าสมัยก่อนเยอะเลยกับงานทุกๆวันนี้ที่ทำอยู่ครับ
อย่างวันนี้หนักไหม
อย่างนี้ถือว่าสนุกครับถือว่าสนุกสนุกสนานมากมาย
ถือว่าหนักไหม อ๋อนะมีน้องๆมาช่วยด้วยรวมทั้งแฟนคลับด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับแล้วเราก็ได้ไปแบ่งบุญให้กับเฮียเจ้าของร้านสีแล้วก็แบ่งบุญกับน้องๆพี่น้องด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
อืมอืม ครับผมซึ่งทุกคนก็ยินดี
ต้องขอบคุณรถโรงเรียนเลยครับที่ให้ผมได้มาทำอะไรดีๆอย่างนี้ครับพี่
ครับผมแล้ว
เยี่ยมเลย
ส่วนที่ยากที่สุด
ตัวที่ยากที่สุดครับ น่าจะเป็นขัดขัดมากกว่าครับ
ขัดอ๋อเพราะว่าอันเก่าก็ขึ้นสนิมด้วยนะเป็นพวกเหล็กพวกอะไร
ใช่ ใช่ครับพี่และและอย่างกับไอแผ่นเหล็กอันนี้นะครับ
ครับ
คือเวลาสไลด์มาจริงๆมันจะมีรูนี้ครับมันจะทำให้สแคตก้นของน้องๆเขา
อ่าฮะ
น้องๆเขาอาจจะมีก้นเป็นแผลได้พี่ๆก็เลยเอามาเปลี่ยนกัน
คือตอนเริ่มต้นเนี่ยตรงนี้มันจะแบบว่าชำรุดมากเลยใช่ไหม
ใช่มันมีรูครับตรงนี้มันมีรูใช่ครับพี่
โดยเฉพาะที่ปลายนี่ใช่ไหม อืมก็เลยต้องเปลี่ยนทั้งแผ่นเลยแหละ
ก็เลยต้องทำการเปลี่ยนใหม่ ใช่ก็เลยให้ลื่น
โอ้น้องๆที่นี่ก้นแหลมนะมาฟึบ บาดฟีบแอกเป็นอย่างนี้เลยนะ
แถวบ้านเรียกลีดก้น
อ่าฮะ <laughs> เรียบร้อยแล้วด้วยตรงนี้นะครับ
ใช่ ครับ
แล้วส่วนอันนี้คือยากที่สุดแล้ว
ใช่ครับ
ในการขัดในการเอาสีหรือว่าสนิมเก่าๆออก
ใช่ครับ เพราะเพราะมันค่อนข้างเก่าครับนะท่าทางจะมาหลายปีครับ
อืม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 ตามกติกาของเราถ้าภารกิจในวันนี้เนี่ยทำให้สำเร็จน้องๆเนี่ยจะได้แค่หมื่นเดียวเนี่ย
ที่คงอยู่นี่ครับ ฮะ
ถ้าเกิดคิดว่าเราพลาดขึ้นมาแบบว่าเลยหกโมงอ้าวมาดูเวลาอีกทีหกโมงห้านาทีเนี่ยถือว่าผิดกติกาเลยนะเราไม่ให้เลยนะ
ครับ โอ้ต้อง
ตุ้ยจะรู้สึกไงครับ
โอ้ต้องขอโทษน้องๆแล้วกลับกรุงเทพโดยด่วน
ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ ไม่ใช่ก็คงจะถ้ามีวันหน้าวันหลังผมจะรีบมาเลยหรือไม่ก็ทำให้มันเสร็จนะฮะ
อืม อือฮึ
เนาะถึงแม้น้องเขาจะได้เงินไม่ครบไปสองหมื่นแต่ก็ขอให้ทำให้เสร็จแล้วกันอะไรเงี้ย
โชคดีที่ตุ้ยบอกว่าจะไม่เสร็จเพราะพี่นี่แหละมาชวนคุยอยู่นั่นแหละใช่ไหม
ใช่พี่ถูกต้องพี่
อ่าฮะถ้างั้นปล่อยให้ตุ้ยทำต่อแล้วกันนะเดี๋ยวจะกลายเป็นเป็นกำลังใจให้นะครับน้องๆแล้วก็ตุ้ยด้วยนะครับ
<laughs> ใช่ครับ ขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณครับ
สู้ไม่สู้
สู้
ซ่าไม่ซ่า
อ่า
เออจะถามซ่าไปดีกว่า
ครับในระหว่างที่เขากำลังปรับปรุงสนามเด็กเล่นกันอยู่นะครับผมว่าเรามาคุยกับน้องๆกันดีกว่าชอบเครื่องเล่นอันไหนมากที่สุดในสนามเด็กเล่นครับ
กระดานลื่นครับ
ทำไมอ่ะ
มันสนุกดีครับ
แล้วอยากให้สนามเด็กเล่นอันใหม่เนี่ยเป็นแบบไหนครับ
ให้มันสีมีหลายสีครับ
แล้วทำไมทำไมชอบเล่นกระดานลื่นล่ะครับ
มันเสียวดีมันมันเสียวพวก
ชอบเล่นเครื่องเล่นอันไหนมากที่สุด
ม้าหมุนครับ
ทำไมอะครับ
มันเสียวครับ
แล้วอยากให้สนามเด็กเล่นอันใหม่ของเราเนี่ยเป็นแบบไหนครับ
มีตุ๊กตาของเล่นครับ มีสีสันสวยๆค่ะ อันเก่ามันซีดชำรุดไม่ดีค่ะ
คิดว่าวันนี้สนามเด็กเล่นของเราจะเสร็จทันไหม
เสร็จครับ
งั้นให้กำลังใจพี่ตุ้ยหน่อยดีกว่า
พี่ตุ้ยสู้ตายครับ พี่ตุ้ยทำให้สำเร็จนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเล่นกับหนูค่ะ พี่ตุ้ยสู้ๆครับ
ได้แรงใจจากน้องๆมาแล้ว ทุกคนก็เร่งมือกันเต็มที่ช่วยกันคนละไม้คนละมือครับแม่ไม่เว้นแม้แต่เงานะครับยังมาช่วยทาสีเลยดูดิครับวิเงาใครล่ะเนี่ย พี่ตุ้ยสู้สู้พี่ตุ้ยสู้ตายพี่ตุ้ยไว้ลายสู้ตายนะคะ ฉันว่าพี่เขาเนี่ยจะตายเพราะเสียงแกนี่แหละอ้อยเจ็บคอมากไปหาหมออกที่ห้องพยาบาล
มันมีอยู่ฉากหนึ่งที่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 เป็นการรถติดติดอยู่แล้วแบบเบื่อเบื่อเซ็งๆตัวเองก็เลยเด้งเข้าไปอยู่ในเมืองเม็กซิกันเต้นสนุกสนานแล้วก็เด้งกลับมา
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ
ไอ้ช่วงที่มันเด้งอะครับดูในหนังโฆษณาเหมือนมันเหมือนมันง่าย
เป็นไงฮะ ง่าย
แต่จริงๆคือผมต้องใส่สลิงครับพี่วุฒิ
ๆครับแล้วไงฮะ
แล้วมันก็จะฉุดลังพี่
<laughs> เออ
ก็โดนดึงอยู่ประมาณเกือบสิบรอบพี่
เคยไหมเคยถ่ายแบบใส่สลิงไหม
ผมเคยครับตอนสี่แพร่งครับ
เป็นไงเป็นไง
เรียกได้ว่าป่วยไปครึ่งวัน
<laughs>